ฤกษ์ดีแล้ว ที่ผ่านมาชีวิตติดขัด เงิน100อธิษฐานแก้บน สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ลืมแก้บนทำยังไงดีรวมวิธีแก้บนที่ถูกต้องทำแล้วสบายใจ เคยไหมครับที่เวลาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆ หรือไปไหว้องค์ไท้สวยเอี้ยะ แล้วเผลอบนบานกลับมาด้วย จนได้สิ่งที่ขอและสมปรารถนาไปแล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไป ดันลืมแก้บนเสียนี่ แบบนี้จะทำยังไงดี หลายคนคงกังวลใจและกลัวว่าถ้าไม่ได้แก้บนแล้วจะไม่ดีต่อชีวิต เรามาดูหลากหลายวิธีในการแก้บนที่ถูกวิธี เป็นวิธีแก้บนที่จำไม่ได้แบบง่ายๆว่าจะทำอย่างไรได้บ้าง มาดูกัน หากได้ไปบนบานอะไรไว้แล้วดันลืมแก้บน จะทำอะไรชีวิตก็ติดขัดไปหมดไม่ราบรื่น เพื่อความสบายใจ และตามความเชื่อนั้น ให้ลองแก้บนด้วยการจัดพิธีไหว้กลางแจ้ง วิธีนี้สามารถทำได้ด้วยตนเองที่บ้าน และมีสิ่งของที่ต้องเตรียมดังนี้ โต๊ะหนึ่งตัวปูผ้าสีขาว พระพุทธรูปปางสมาธิหนึ่งองค์ ธูป16ดอกเทียนขาว2เล่ม และกระถางปักธูป พานดอกไม้และพวงมาลัยดาวเรือง3พวง หมากพลูบุหรี่5มวน และเงิน100บาท ผลไม้5หรือ7อย่างได้แก่กล้วยน้ำว้า1หวีมะพร้าว1ลูกสับปะรด1ผล และผลไม้ตามฤดูกาล น้ำเปล่า1ขวดน้ำแดง1ขวดธูป16ดอก วิธีการแก้บนให้เริ่มจากการจัดวางของแก้บนให้เรียบร้อย จุดธูป16ดอกตั้งจิตแล้วกล่าวนะโม3จบ จากนั้นพูดว่าข้าพเจ้าให้บอกชื่อพร้อมนามสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วกล่าวต่อว่า ขออัญเชิญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นประธานและสักขีพยาน ตลอดทั้งอัญเชิญเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ให้มารับเครื่องสังเวย เครื่องสักการะ ที่ลูกได้จัดถวายให้แล้วในวันนี้ เนื่องจากว่าลูกเคยบนบานศาลกล่าว รวมทั้งสาบานมานานแล้ว จนถึงปัจจุบันทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่สำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตาม ก็ขออัญเชิญให้มารับเครื่องแก้บนทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อท่านทั้งหลายได้รับแล้ว ลูกขอถอนคำสาบาน คำบนบานศาลกล่าวทั้งหมด ขอให้สิ้นสุดณวินาทีนี้เป็นต้นไป ถ้าหากลูกมีความจำเป็นจะต้องบนบานศาลกล่าวอีก ก็จะกล่าวบนบานใหม่อีกรอบในคราวต่อไป สาธุ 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 จากนั้นให้ปักธูปลงบนกระถาง และห้ามขอพรใดๆขณะทำพิธี รวมถึงเมื่อจบพิธีแล้ว ให้นำเงิน100 บาทที่ใช้ในการทำพิธี ไปซื้อสังฆทาน เพื่อถวายพระ การบนบานนั้นเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล เหมือนกับที่หลายคนเชื่อในเรื่องของราศีที่ส่งเสริมกัน ซึ่งหากใครได้ไปบนเอาไว้ และต้องการกลับไปแก้บน อย่าลืมศึกษาก่อนว่า สถานที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราขอพรไว้นั้น ต้องแก้บนด้วยอะไร เพื่อที่จะได้ทำได้ถูกต้อง 5 ขั้นตอนวิธีขอพรให้ได้ผล พร้อมแนะนำสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำในการขอพร 1. ตั้งจิตให้สงบและมีสมาธิ ก่อนที่เราจะสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใดก็ตาม อย่างแรกที่ต้องทำก็คือ การสงบจิตสงบใจ และตั้งจิตให้มีสมาธิ เต็มไปด้วยแรงเชื่อมั่นและความศรัทธา การที่เรามีสมาธิจิตนิ่ง จะทำให้ความคิดและจิตใจสงบบริสุทธิ์ พร้อมรับพลังงานที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย 2. ชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ ก่อนไหว้พระขอพรหรือก่อนไปเยือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ควรชำระร่างกายให้สะอาดบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำสวมเสื้อผ้าที่สะอาดและสุภาพ เหมาะสมกับกาลเทศะ ไปจนถึงการตั้งตนอยู่ในศีลทานภาวนา เพื่อสำรวมกายวาจาใจ สิ่งเหล่านี้ก็นับเป็นการทำกายใจให้บริสุทธิ์เช่นกัน การไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ถูกกาลเทศะ ไม่ควรสวมกางเกงขาสั้นกระโปรงสั้น หรือเสื้อแขนกุด ทั้งนี้เพื่อเป็นการเคารพสถานที่และแสดงถึงความสำรวมกายของเรานั่นเองครับ 3. รู้จักวิธีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกต้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละองค์แต่ละท่านก็มีพิธีกรรมหรือวิธีขอพรที่แตกต่างกันออกไป เราจึงต้องรู้ก่อนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากำลังสักการะนั้น มีขั้นตอนการไหว้หรือต้องเตรียมสิ่งของอะไรบ้าง เช่น ท้าวมหาพรหมเอราวัณต้องจุดธูป12 ดอก และไหว้ให้ครบทั้งสี่หน้า มีชื่อเสียงด้านการค้าธุรกิจ และความสำเร็จด้านการงาน พระตรีมูรติต้องไหว้ด้วยเทียนแดง1เล่ม ธูปแดง9ดอก ในช่วงเวลา 9:30 น.ถึง 21:30 น.มีชื่อเสียงด้านการขอพรให้ความรักสมหวัง ใครอยากไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่สะดวกไปนอกสถานที่ หรือเดินทางไปพิกัดสถานที่ต่างๆ ก็สามารถจัดโต๊ะหมู่บูชา ไหว้พระในบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคล และความสบายใจในทุกวันได้ หลักการจัดโต๊ะหมู่บูชาก็คือ หันหน้าไปทางทิศเหนือ หรือตะวันออก หากไม่สามารถจัดไปทางทิศดังกล่าวได้ ก็สามารถเลือกทิศอื่นได้ตามสะดวก จากนั้นวางพระพุทธรูปพระประธานไว้ตรงกลาง ให้ตำแหน่งสูงกว่าพระสงฆ์และเทพเจ้าองค์อื่น มีกระถางธูปและแจกันดอกไม้รวมถึงมีเชิงเทียนเตรียมไว้ เพื่อครบ เพื่อความเป็นระเบียบเท่านี้ เราก็สามารถไหว้พระทำจิตใจให้สงบ และเสริมพลังใจดีๆได้ทุกวันแล้ว 4. ขอพรในสิ่งที่ดีไม่เบียดเบียนผู้อื่น หากต้องการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ผล เรื่องที่เราจะขอพรต้องเป็นสิ่งที่ดี เกิดจากกุศลกรรมดี ไม่เป็นการขอที่เบียดเบียนผู้อื่น หรือเป็นการสาปแช่ง เช่น อาจจะขอให้ตนเองและครอบครัว พบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ทำการงานสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ แต่หลังจากทำตามวิธีขอพรแล้ว ก็ต้องหมั่นสร้างกรรมดี ขยันหมั่นเพียร และดำเนินชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาท รวมถึงตั้งใจมั่นทำตามเป้าหมายของชีวิตเราด้วย 5. อธิษฐานเผื่อแผ่แบ่งปันส่วนบุญและกุศล แรงอธิษฐานที่บริสุทธิ์ไม่ใช่การทำเพื่อประโยชน์ของตนเองเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เมื่อเราได้ความสบายใจได้พลังที่ดีจากวิธีขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ก็ควรแบ่งปันสิ่งดีๆให้ผู้อื่นด้วย เช่นการอธิษฐานเผื่อแผ่ให้คนรอบข้าง การทำบุญทำทาน ตามหลักพุทธ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าพรหมวิหารธรรมหรือเมตตา ซึ่งการปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ก็จะทำให้เราสุขใจและได้พบความสุขจากการให้อย่างแท้จริง ได้แบบทันตาเห็นครับ หลังจากได้รู้วิธีขอพรที่ถูกต้องกันไปแล้ว หลายคนอาจสงสัยว่า การขอพรกับการบนบานนั้นเหมือนกันหรือไม่ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเรื่องการขอพรกันอีกครั้ง การขอพรคือการที่เราไปไหว้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพร ขอบุญบารมี ขณะที่การบนบานคือการเอาของสิ่งของเครื่องคาวเครื่องหวาน หรือการแสดงมหรสพต่างๆ ไปติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าหากเราสำเร็จตามที่ตั้งใจ จะมาถวายข้าวของเครื่องใช้ หรือถวายการแสดงตามที่ได้บนเอาไว้ ซึ่งตามความเชื่อแล้วไม่เป็นการดีต่อตัวเราเอง เพราะฉะนั้นหากเราไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ ซึ่งละกิเลสแล้วนั้นไม่สมควรอย่างยิ่ง แต่สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเช่น เจ้าที่เจ้าทางที่ปกป้องคุ้มครองบ้านเรือน บรรพบุรุษ หรือบุคคลสำคัญที่เคยสร้างคุณงามความดี จนเป็นที่เคารพสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้อาจยังต้องการเครื่องเซ่นไหว้อยู่ ดังนั้น การถวายเครื่องเซ่นไหว้เมื่อสมความปรารถนาจึงสามารถทำได้ตามความเหมาะสม อย่าลืมนะครับว่า วิธีการขอพรควรเป็นการกระทำด้วยกายและใจที่บริสุทธิ์ โดยเฉพาะถ้าเป็นการไหว้สักการะพระอริยบุคคล พระพุทธรูป สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา ไม่ควรนำเครื่องเซ่นไปถวาย ยกเว้นสิ่งของอามิสบูชาอย่างธูปเทียนดอกไม้ รวมถึงใจอันบริสุทธิ์ ขอพรอย่างมีสติ รวมถึงหมั่นสร้างกรรมดีด้วยตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ พลังบุญเหล่านั้นก็จะส่งเสริมให้เราประสบแต่สิ่งที่ดี และสามารถประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ได้ ครับก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตาม รับชม รับฟังสำหรับช่องครูกลดแชนแนลนะครับ และสุดท้ายนี้ช่องครูกลดก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ครูกลดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ